เตรียมเสียบเป็นพระเอกตัวท็อปแทนณเดชน์ เปิดประวัติน้ององศาเด็กปั้นใหม่เอ ศุภชัย หน้าคล้ายพระเอกดาวรุ่งช่องเจ็ด เรียกว่าเป็นนักปั้นมือทองของเมืองไทยที่เด็กในสังกัดเป็นซุปตาร์ตัวท็อปแถวหน้ามากมาย สำหรับเอ ศุภชัยศรีวิจิตร ไม่ว่าจะเป็นนางเอกซุปตาร์อ้ำพัชราภา พระเอกหนุ่มสุดฮอต เวียร์ ศุกลวัฒน์ ณเดชน์ คุกิมิยะ เจมมา และอีกหลายๆคนในวงการ และหลังจากที่เคยประกาศว่าหลังจากนี้จะวางมือปั้นเด็กในสังกัด ผู้จัดการดาราเบอร์ต้นของวงการอย่างเอ ศุภชัย ก็ออกมาเปิดใจพร้อมกับเปิดตัวเด็กในสังกัด ซึ่งเป็นกลุ่มที่ปั้นมาตั้งแต่ช่วงก่อน เผยถึงความคิดที่เปลี่ยนไป ไม่ติดใจหากนักแสดงไม่อยากอยู่ในสังกัดของตัวเอง โดยเอ ศุภชัยเผยว่าล็อตนี้คือล็อตก่อนที่ค้างเอาไว้ ตอนนี้การจะปั้นดาราสักคนต้องปั้นกันตั้งแต่อายุ สิบสามถึงสิบสี่ ปี สำหรับสองดาราหนุ่มในสังกัดของเอ ศุภชัย ที่ได้พามาเปิดตัวในรายการคนแรกชื่อ องศา หนุ่มน้อยอายุ สิบเจ็ด ปี ที่มีภาพลักษณ์เป็นหนุ่มไทย ร้องเพลงเก่ง โดยเอบอกว่าได้เจอกับน้องตอนไปถ่ายคลิปกับอ้ำพัชราภาที่ลพบุรี เห็นในฟีดมีผู้ชายคนหนึ่งกำลังร้องเพลงให้แม่ฟัง แล้วหน้าตาหล่อ จึงได้ทาบทามให้มาอยู่ในสังกัด เป็นการเจอตั้งแต่อายุ สิบสี่ถึงสิบห้า ปี ส่วนอีกคนชื่อเลโอ หนุ่มลูกครึ่งไทยอิตาลี อายุ สิบห้า ปี เจอพี่เอตั้งแต่ สิบสอง ซึ่งอาของเขาสนิทกับมดดำ เจ้าตัวบอกว่ามองตอนแรกเลโออาจจะดูธรรมดา แต่ฟังเสียงแล้วมีเสน่ห์ พ่อของเขาเป็นคนอิตาลี และมีชื่ออิตาลีว่าเวนิส นักปั้นมือทองเผยว่าเด็กที่เข้ามาอยู่ในบ้านนั้นอยู่กันแบบครอบครัว เหมือนมาอยู่เป็นลูก มาช่วยดูแลพี่เอตอนแก่ และพูดถึงหลักในการปั้นคนว่า ต้องทำให้ดักตาดักใจ ต้องมีเสน่ห์ หน้าหล่ออย่างเดียวไม่ได้ มองแล้วต้องเข้าไปในใจคนด้วย ตอนนี้ความคิดของตัวเองเปลี่ยนไปมาก ไม่มีกฎเกณฑ์มากมายกับเด็กในบ้าน หลังจากที่มีการเปิดตัวไปมีแฟนๆเข้ามากดไลค์เพื่อสมัครเป็นแฟนคลับกันอย่างมากมาย หลายคนมองว่าปั้นดีๆดังเลย และยังมีความละม้ายคล้ายยูโรยศวรรษ สามารถติดตามผลงานของน้องกันได้ แววว่าล่าสุดซบวิกสามพระรามสี่เรียบร้อย